สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับปังปอนที่ปรึกษาการขายบริษัท Toyota เอ็มไพร์สาขาบางบอน และแอดมินทางช่อง Carzone TH ค่ะ วันนี้ปังปอนจะมาแนะนำพาชมนะคะ รถยนต์ Toyota ไฮลักซ์ รีโว่ ที่เพิ่งเปิดตัวกันไปสดๆ ร้อนๆ เลยค่ะ กับรุ่นนี้นะคะที่จอดอยู่ก็จะเป็น Toyota ไฮลักซ์ รีโว่ Double Cab 2.4 มิตรเกียร์ออโต้นะคะ สี Grey Metallic ค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 922,000 บาทค่ะ เราไม่ต้องเสียเวลากันนะคะ เดี๋ยวปอปอนจะมาพาชมทั้งภายในและภายนอกตัวรถกันเลยค่ะ มาชมกันในส่วนแรกเลยนะคะ คือในส่วนของกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ค่ะ จะมาด้วยสีดำตัดเทาเมทัลลิกนะคะ แล้วก็ในส่วนของชุดไฟหน้าค่ะ จะเป็นแบบดีไซน์ใหม่เลยนะคะ ออกแบบใหม่ทั้งหมดเลย ก็จะเป็นไฟ LED projector นะคะ bi-beam เปิดปิดสูงต่ำในหลอดเดียวกันนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟ daytime ค่ะ ด้านล่างนะคะก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะคะในแบบLED นะคะ พร้อมการดีไซน์ใหม่ค่ะ ให้รองรับกับตัวกันชนหน้านะคะ ถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของล้อและยางค่ะ ขนาดล้อนะคะจะเป็นล้ออลลอยขนาด 18 นิ้วค่ะ ขนาดยางนะคะ จะเป็น 265/60 R18 ค่ะ ล้ออลลอยจะเป็นดีไซน์ใหม่นะคะ เป็นสี two-tone ค่ะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีโครเมียมค่ะ มาพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ ปรับและพับเก็บไฟฟ้าค่ะ แล้วก็มือจับนะคะจะเป็นสีโครเมียมค่ะ ในส่วนของไฟท้ายและไฟเบรกนะคะ จะเป็นแบบ LED Light Guiding ค่ะ ไฟเลี้ยวจะเป็นแบบหลอดฮาโลเจนนะคะ กันชนท้ายจะเป็นสีดำตัดด้วยโครเมียมนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นตัว Rocco เนี่ย ก็จะเป็นสีเทาเมทัลลิกค่ะ มือเปิดฝาท้ายนะคะ ฝาท้ายจะเป็นสีโครเมียมนะคะ มาพร้อมกล้องมองหลังค่ะ ล้ออะไหล่จะเป็นขนาดเดียวกับตัวรถค่ะ เป็นล้อกระทะ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อด้านในห้องโดยสารนะคะ กุญแจคันนี้จะเป็นแบบกุญแจรีโมท jackknife key นะคะ เราก็สามารถกดรีโมทเข้าไปตัวรถได้เลยค่ะ มาดูกันต่อที่เครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์ขุมพลังใหม่ GD Super Power Gen 2 2GD FTV High 4 สูบแถวเรียง 16 วาล์ว Double Overhead Camshaft เทอร์โบแปรผันด้วยไฟฟ้าและอินเตอร์คูลเลอร์ ความจุกระบอกสูบ 2,393 cc 110 กิโลวัตต์ 150 แรงม้าที่ 3,400 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 400 นิวตันเมตรที่ 1,600 ถึง 2,000 รอบต่อนาที ให้แรงบิดสูงในรอบกว้าง ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น เครื่องยนต์เงียบไอเสียต่ำ ระบบจ่ายน้ำมันใหม่หัวฉีด Direct Injection มาพร้อมเทคโนโลยี IART ควบคุมการฉีดน้ำมันอัจฉริยะ มาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์คอมพิวเตอร์ ที่ควบคุมแต่ละหัวฉีดอย่างอิสระแม่นยำ ทำงานร่วมกับปั๊ม Common Rail แรงดันสูงถึง 250 บาร์ ช่วยให้น้ำมันเป็นละอองฝอยและละเอียดยิ่งขึ้น เผาไหม้ได้หมดจด คุ้มค่าทุกหยดประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นค่ะ รุ่นนี้จะรอง B20 นะคะ มิติภายนอกตัวรถ ความยาว 5,325 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,855 มิลลิเมตร ความสูง 1,815 มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดจากพื้น 217 มิลลิเมตรกันต่อที่ช่วงล่างนะคะ
มาดูค่ะ
ช่วงล่างด้านหน้าจะเป็นแบบอิสระปีกนกคู่ พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงค่ะ ช่วงล่างด้านหลังนะคะ เป็นแบบแหนบซ้อน เป็นระบบช่วงล่างใหม่ Superflex Suspension แกร่งยิ่งขึ้น นุ่มสบายอีกขั้น มั่นใจทุกการทรงตัว ด้วยแหนบกันสะเทือนแบบใหม่ ด้วยวัสดุ High Tensile Steel พร้อมโช้คอัพปรับจูนใหม่ เพิ่มความนุ่มนวลดุจรถยนต์ SUV ระดับหรู และยังรองรับการบรรทุกหนักได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ มาถึงระบบความปลอดภัยในรุ่นนี้นะคะ จะมาพร้อมกับระบบการล้อล็อก ABS และระบบกระจายแรงเบรก EBD กระจายแรงเบรกให้สมดุลขณะเข้าโค้ง ป้องกันอาการท้ายสะบัด เสริมแรงเบรกด้วย BA ช่วยเสริมแรงเบรกอัตโนมัติในสภาวะฉุกเฉิน VSC ระบบควบคุมการทรงตัว และป้องกันล้อหมุนฟรีด้วย TRC ป้องกันรถเสียการทรงตัวเมื่อใช้งานลากจูงหรือเผชิญลมพัดรุนแรง ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HAC Hill Start Assist Control ช่วยเพิ่มแรงดันเบรกไปยังล้อทั้ง 4 เพื่อป้องกันการลื่นไถลลงเนินชัน หรือทางลื่นชั่วขณะขณะถอนเท้าออกจากเบรก ระบบป้องกันการออกตัวฉุกเฉิน DSC จะมีเฉพาะในระบบเกียร์ออโต้เท่านั้นนะคะ โครงสร้างตัวถัง GOA และคานเหล็กนิรภัย ช่วยดูดซับแรงกระแทกรอบด้านได้ดีเยี่ยม ถุงลมเสริมความปลอดภัย SRS คู่หน้าและหัวเข่าด้านคนขับ มีทั้งหมด 3 ตำแหน่งนะคะ การรับประกันคุณภาพรถใหม่จะเพิ่มเป็น 5 ปีหรือ 150,000 กิโล พร้อมฟรีค่าแรงเช็คระยะถึง 100,000 กิโลค่ะ มาชมกันต่อที่ภายในห้องโดยสารนะคะ ภายในห้องโดยสารจะเป็นสีภายในสีดำตัดด้วยเทาเมทัลลิกนะคะ เบาะผ้าจะเป็นเบาะผ้าสีดำวัสดุพิเศษค่ะ พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยจะเป็นปรับระดับ 4 ทิศทาง พร้อมปุ่มควบคุมฟังก์ชันการใช้งานครบครันค่ะ มีสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงโทรศัพท์และจอสี TFT นะคะ แล้วก็ในส่วนของวิทยุเครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay พร้อม USB และ Bluetooth ระบบเกียร์นะคะ จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด พร้อม Sequential Shift มาพร้อมกับปุ่ม Eco Mode และ Power Mode ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการพาชมรถยนต์ Toyota Hilux Revo Double Cab 2.4 Mid เกียร์ออโต้คันนี้นะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจต้องการจะออกรถ Toyota ป้ายแดงทุกรุ่นนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ปังปอนค่ะ ที่เบอร์โทร 0968585461 นะคะ แล้วก็ Line ID ของปอนเดี๋ยวปอนจะลงไว้ให้ใต้สคริปต์ด้านล่างนี้เลยค่ะ แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่อง Carzone TH กันไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าทางช่องของเราก็จะมีการรีวิวรถยนต์ Toyota ป้ายแดงทุกรุ่นนะคะ มาให้ลูกค้าได้รับชมก่อนการตัดสินใจซื้อนะคะ พร้อมทั้งโปรโมชั่นแคมเปญดีๆ ยังไงก็อย่าลืมกันนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยค่ะ วันนี้ปังปอนลาไปก่อนนะคะ พบกันในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ